สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Ad นะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ ผมจะมาสอนแก้ปัญหาต่างๆของ Facebook แล้วกัน นั่นก็คือการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ การติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook เนี่ย เอ่อ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเนาะ Facebook ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นจะติดต่อได้แค่ สอง กรณีนะครับ หนึ่งก็คือเราส่งเคสไปตอบกลับคุยกันทางอีเมล สอง แชทคุยนะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาจะมีเวลาที่มีเจ้าหน้าที่นะครับทำงานอยู่ก็สามารถแชทคุยกันได้ แล้วก็สาม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าโทรคุย แต่ว่าโทรคุยเนี่ยจะต้องทำพวกนัดหมาย แต่ว่าส่วนใหญ่โทรคุยจะไม่ได้รับแก้ปัญหาพวกบัญชีโดนปิดโดนแฮ็กอะไรพวกนี้จะแก้ไม่ได้นะครับ แต่อาจเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีกี่วิธีบ้างที่สามารถติดต่อติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วผมขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยเพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะ ตอนนี้ผมได้เตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ ห้า ลิงก์ ยู อาร์ แอล ล่าสุดที่เราสามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook ได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมทำไว้ ห้า ลิงก์ แต่เดี๋ยวแยกก่อนบางลิงก์มันจะเป็นลิงก์พิเศษ อย่างแบบนี้อันที่หนึ่งเนี่ยคือลิงก์พิเศษ อันนี้สำหรับคนที่โดนแฮ็กบัญชี เพราะเดี๋ยวนี้อย่าลืมนะครับ พวกมิจฉาชีพมันเยอะเนาะ มันก็จะส่งลิงก์นู่นลิงก์นี่มาให้เราคลิก หลอกเราว่าจะปิดเพจเราบ้างอะไรเราบ้างเงี้ยผมมาเตือนเสมอนะว่า Facebook อ่ะมันจะไม่ส่งอะไรแบบนี้มาหรอกครับ ถ้าปิดมันปิดเลย ปิดก่อนแล้วค่อยคุย เพราะฉะนั้นอย่าไปซื่อจนบื้อให้เขาหลอกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะโดนแฮ็ก แต่คราวนี้ถ้าโดนแฮ็กไปแล้วต้องทำยังไงครับ Copy ลิงก์นี้นะครับ เอามาวางบน Google ครับ หรือเอามาวางบน ยู อาร์ แอล ตรงนี้ของ Google Chrome เนาะ มันจะเข้ามาหน้านี้ อ่า มันจะเป็นลิงก์ที่ช่วยให้ถ้าเกิดว่าเราโดนแฮ็กบัญชีหรือเรารู้สึกว่าสงสัยว่าบัญชีของเรากำลังจะโดนแฮ็กเนี่ย ให้เราทำตามข้อมูลนี้ได้เลยนะครับ เช่นไม่ตรงกับตัวเลือกไหนเลยเนี่ย เราก็เลือกตรงนี้ได้ มีคนเข้าถึงบัญชีโดยที่ไม่รับอนุญาต กดอันนี้แล้วก็ดำเนินการต่อ มันก็จะมีวิธีในการยืนยันตัวตนของมันนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัว เขาก็ทำตามขั้นตอนไป อ่ะ อันนี้จบลิงก์ที่หนึ่งไปนะ ถ้าโดนแฮ็กมาลิงก์นี้โดยตรงเลยไม่ต้องไปลิงก์อื่นนะครับ ต่อมาครับจะเป็นลิงก์ที่สองนะครับ ก็คือลิงก์ที่ผมอยู่ณหน้านี้เลย นี่ครับ Facebook Business Meta Pro Team นะครับ อันนี้ทำได้หลายอย่างนะ หนึ่งก็คือจะติดต่อนัดหมายเวลาคุยกับพวก Marketing Pro ก็ได้ หรือจะติดต่อนัดหมายคุยกับพวก Technical Pro ก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่ลงโฆษณา แอด Facebook กับอีกแบบหนึ่งเลยคือคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ มีปัญหาเรื่องการเรียกเก็บเงินเรื่องบัญชีโฆษณาเห็นไหมเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยก็กดรับความช่วยเหลือครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีบัญชีของเราเนาะขึ้นมา แล้วก็จะมีให้เขียนให้เห็นเลยว่า อันนี้คือเคสที่เราเคย อุทธรณ์หาเจ้าหน้าที่ แล้วก็อยู่ที่ว่าเขาแก้เสร็จหรือยังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยากจะติดต่อเพิ่มเติม ก็ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะ คราวนี้เขาก็จะมีบัญชีมีเคสต่างๆให้นะครับ บัญชีของฉันถูกบล็อก บัญชีถูกปิดนะครับ มีคนแฮ็กปัญหาอื่นๆ โฆษณาไม่ได้รับการอนุมัติอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นบัญชีโดนปิดนะครับ เราก็เลือกบัญชีเอาบัญชีไหนโดนปิดสมมติบัญชีนี้โดนปิดนะครับ อ่า ก็กดดูเอา กดดูเพิ่มเติม ตึ๊ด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 เสร็จแล้วถ้าเกิดยังมีปัญหาอยู่ก็ติดต่อฝ่ายสนับสนุน อันนี้คือลิงก์ที่สอง ต่อมาครับ ลิงก์ต่อมาลิงก์ที่สามเนี่ยจะไม่เป็นลิงก์ละ จะกลับมาอยู่ในตัวจัดการโฆษณาครับ จริงๆเราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook ผ่านตัว question mark ได้นะครับ ในแอปตัวจัดการโฆษณาเนี่ยก็ให้หาไอตัว question mark แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะมีเมนูที่เขียนว่าติดต่อทีมสนับสนุนเห็นไหม ถ้าเกิดอยู่ในเวลาทำการเนี่ยมันจะมีช่องให้แชทด้วยซ้ำนะครับ แล้วเราก็เลือกบัญชี เราอยากจะติดต่อเรื่องอะไรเห็นไหมก็จะเป็นคล้ายๆกันเช่นเอ่อถูกบัญชีถูกปิดอ่ะก็เลือกเลยบัญชีไหนโดนปิดอ่ะสมมติยกตัวอย่างเป็นบัญชีนี้อ่าต้องการรับความช่วยเหลือไหมตึ๊ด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 ให้ดูวิธีการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เรียบร้อยตามนี้นะครับ หรือจะติดต่อต่อก็สามารถติดต่อได้เห็นไหมครับ ไปที่หน้าตัวสนับสนุนทางธุรกิจสมมติมาที่หน้านี้เขาก็จะมีลิงก์ให้เด้งต่อ เราก็ทำตามขั้นตอนได้ครับ อันนี้หน้านี้เลย อันนี้คือหน้าที่เราสามารถที่จะอุทธรณ์เรื่องบัญชี ถ้าเกิดว่ามีการละเมิดมันจะมาขึ้นในนี้แล้วเราก็อุทธรณ์กลับไปได้ อันนี้สำหรับบัญชีโฆษณานะครับ วิธีการต่อมานะครับ วิธีที่สี่ลิงก์ที่สี่เนาะ ก็จะเป็นลิงก์ดั้งเดิมที่แบบว่าเราเคยเห็นเขาสอนกันเนาะ ก็คือ Facebook slash business slash help เลื่อนลงมาครับ จะมีนี่เลยติดต่อฝ่ายสนับสนุนแล้วก็กดเริ่มต้นกัน เห็นไหมก็จะเด้งมาหน้านี้เหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็มากดติดต่อฝ่ายสนับสนุน อันนี้คือลิงก์ที่สี่ ลิงก์ที่ห้าครับ ตัดเงินไม่ผ่านอ่ะสมมติตัดเงินไม่ผ่าน อันนี้สำหรับเรื่องของการเงินเลยนะ ก็สามารถเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเนาะ แล้วก็มาที่ตั้งค่าการชำระเงินหรือการเรียกเก็บเงินนะครับอ่ะสมมติเข้ามาปุ๊บ สมมติมีปัญหาตัดเงินไม่ผ่านนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด เห็นไหมครับ จะมีเมนูที่เขียนว่าขอรับความช่วยเหลือ อันนี้สำหรับเรื่องของของเอ่อการตัดเงินโดยตรงเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเคสขึ้นปัญหามาให้นะครับอ่า payment อ่าจ่ายเงินไม่ผ่านนู่นนี่นั่น แล้วก็เลือกตามนะครับ หัวข้ออ่าเปิดตั้งการตั้งค่าชำระเงินมีปัญหาอะไรมันจะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดเงินไม่ผ่านเนี่ยมันจะขึ้นเลย มันจะตรวจสอบให้แต่อย่างอันเนี้ยมันจะขึ้นโชว์ว่าเอ่อ account ของผมเนี่ยไม่มีนะเรื่องตัดเงินไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดมีตัดเงินไม่ผ่านจะขึ้นเป็น list ตรงนี้ แล้วก็ให้เราสามารถที่จะทำการขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้คือ ห้า วิธีในการติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook อัปเดตในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ถ้าเกิดว่าอยากโทรก็กลับมาที่ตัวลิงก์นี้ได้นะครับ อ่าบางคนบอกว่าอยากโทรคุยคุณณัฐวุฒิอ่ะก็จะมีวิธีนี้ครับโทรนัดหมาย นี่ พวกเนี้ย นัดหมายเวลาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะต้องเป็นบัญชีที่เขาเรียกว่าเอ่อยิง ad นะครับก็จะสามารถนัดหมายเวลาโทรได้พอเรานัดไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะทำการโทรมาครับวันนี้ก็สามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทยได้เลยนะ ก็จบ ในส่วนของการติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook อัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับก็จะมี Channel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ ช่องทางต่อมาจะเป็น ไลน์ แอด แอด ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ นะครับ Follow ไว้ได้เลยเวลามีคลิปออกใหม่จะ broadcast ให้เรียนก่อนเสมอนะครับคนที่ตามใน ไลน์ นะแล้วก็ตอนนี้ผมเปิด TikTok ส่วนตัวแล้วมากดติดตามได้เลยแล้วก็มีกลุ่มชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรีอันนี้เป็นกลุ่มฟรีนะครับมากดขอเข้าร่วมได้เอาชื่อกลุ่มไป search หาดูนะครับมีเงื่อนไขง่ายๆคือห้ามมาแอบแฝงคอร์สเรียนต่างๆเนาะแล้วก็มี Fanpage ชื่อ Nattawut Puphet ภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ ก็สามารถเอาชื่อเพจมากด search หาได้นะครับเข้ามาแล้วกดถูกใจแล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยแต่ว่าระวังเพจปลอมนะเพจจริงต้องมีคนตามประมาณ สามแสน กว่าเท่านั้นแล้วก็ต้องมีคนกดไลค์โพสต์เนี่ยเยอะๆเท่านั้นนะครับจึงจะเป็นเพจจริงนะนอกนั้นปลอมหมด แล้วก็เฟซส่วนตัวนะครับจะมี Verify สีน้ำเงินแบบนี้ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend ได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเต็มก็กดติดตามแล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ ก็หวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์แล้วช่วยเพื่อนๆสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในการยิง ad โฆษณา Facebook ได้นะครับสวัสดีครับ